เทศบาลเมืองมหาสารคามเปิดประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยแรกครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2565 เมื่อวันที่ 1 มีนาคมเวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายสมศักดิ์รักษาพงศ์ ประธานสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยแรก ครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมครบองค์ประชุมจำนวนทั้งสิ้น 18 คน พร้อมด้วยนายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม คณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียง โดยระเบียบวาระการประชุมมีดังนี้ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ประธานสภาได้แจ้งตารางการจัดประชุมประชาคม เพื่อจัดทำแผนแม่บทชุมชนทั้ง 31 ชุมชน ประจำปีพุทธศักราช 2565 การประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ฉบับแก้ไขครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 การประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ฉบับเพิ่มเติมครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 และแจ้งรายงานผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ระเบียบวาระที่ 2 เรื่อง รับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา ทั้งนี้ที่ประชุมมีมติรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาล สมัยสามัญสมัยที่ 4 ครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ประชุมเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องกระทู้ถามไม่มี ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องที่คณะกรรมการที่สภาท้องถิ่นตั้งขึ้นพิจารณาเสร็จแล้ว ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องที่เสนอใหม่ สภาเทศบาลได้มีการกำหนดสมัยสามัญสมัยแรกประจำปีพุทธศักราช 2566 และในระเบียบวาระที่ 6 นี้ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ได้เสนอญัตติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 5 ญัตติ ญัตติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 6 ญัตติ ญัตติขออนุมัติยกเลิกโครงการที่ได้รับการอนุมัติใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 1 ญัตติ ญัตติขออนุมัติขอใช้เงินสะสม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 2 ญัตติ ญัตติการมอบพัสดุให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่เทศบาลเมืองมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 2 ญัตติ โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์